วันนี้เราจะมาดูวิธีการโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า AIMP2 นะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับใช้ฟังเพลงนะครับ ให้เข้าไปที่ Google เลยนะครับผม เมื่อเราเข้าสู่เว็บหลัก ของโปรแกรมนี้แล้วครับ ให้เราคลิกดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ ตัวติดตั้งโปรแกรมนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วแตกไฟล์ออกไป จากนั้น เราก็คลิกที่ไฟล์ Setup เลยนะครับ สำหรับเจ้าโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะมีข้อดีกว่า Winamp หลายๆด้านด้วยกันนะครับ ในที่นี้เราก็กด next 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 ไปเลยนะครับ ปัจจุบัน AIMP นี่มีถึงเวอร์ชันสามแล้วนะครับ แต่เวอร์ชันที่ผมนำมาเสนอนี้เป็นเวอร์ชันสองนะครับ เนื่องจากเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กด next แล้วก็กด finish ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกมาเป็นภาษาไทยนะครับ จัดตำแหน่งนะครับ แล้วก็ขยายหน้าต่างสักหน่อย ในส่วนนี้นะครับจะมีการตั้ง หน้าจอการแสดงผลนะครับ ในที่นี้ผมตั้งเป็นอนาล็อกนะครับ เป็นแบบเข็มนะครับ ในส่วนในส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็จะมี เทมเพลตนะครับ แล้วก็มี skin ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งที่โปรแกรมมีมาให้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ซึ่งเราสามารถโหลดได้อีกจากเว็บผู้ผลิตนะครับ เลือกสีต้องการแล้วกดคำว่าใช้งานนะครับ แต่ผมชอบสีนี้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็เราสามารถสร้างรายการเพลงออกมาได้อีกนะครับ เป็นแบบระบบแท็บนะครับ เราสามารถจัดเป็นหมวดหมู่เช่นเพลงลูกทุ่งเพลงสตริงอย่างนี้ได้นะครับ นะครับ แล้วคลิกเปลี่ยนชื่อแท็บได้ด้วยนะครับ หรือจะปิดทิ้งไปเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ ลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับ ว่าจะให้ดังที่ลำโพงไหนมากกว่ากันนะครับ แล้วเวลาเรากดหมอโปรแกรมนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็น แท็บเล็กๆนะครับ เราก็จัดเอาไว้กลางจอครับ ด้านบนก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เวลากลับคืนก็กดตรงนี้ครับ นี่ครับ ครับก็จบแล้วครับสำหรับทิปสั้นๆง่ายๆ นะครับ สวัสดีครับ